เปล่าค่ะ
วันนี้มาเป็นพิธีกรนะคะ ก็เป็นเกียรติมากที่ได้มา ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับชุดสวยๆขนาดนี้นะคะ สวยมากเลยจากที่ได้แอบเห็นไปแล้ว สวยมาก ได้ติดตามค่ะยิ่งรู้ว่าได้มีการติดต่อมาก็ยิ่งแบบเข้าไป search หาดูเลย
อืมเห็นฝีมือเด็กไทยแล้วเป็นไงบ้างคะอึ้งไหม
เป็น
คนไทยมีดีมากค่ะ และหนูเชื่อว่า คนไทยเนี่ยแหละค่ะที่แบบ ไม่แพ้ชาติใดในโลกกันเนาะคำนี้ทุกคนคงได้ยินกันมาแล้วหมายว่ามันเป็นคำที่จริงอะค่ะ หลังจากเห็นวันนี้เนี่ยมันยิ่งใช่เลยอะ
ค่ะไม่ค่ะแล้วอย่างวันนี้มันเหมือนแบบเป็นเทปสุดท้ายแล้วด้วยอะไรเงี้ย ตื่นเต้นไหมเราเองก็เป็น commentator ด้วยนะ
ใช่เป็นเกียรติมากค่ะใหม่ก็ได้เป็น commentator แต่ว่าก็เป็นพูดในมุมมอง ของตัวใหม่เอง แล้วก็ไม่ได้ยึดถึงหลักการอะไร แต่ว่า พูดถึงในคนที่ทำงานด้านวงการนี้นะคะ เราก็จะทุกคนก็จะรู้เรื่องความสวยความงาม แล้วก็ตอบโดยรวมค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตอบเป็นวิชาการอะไรมาก
แต่อันนี้จะรู้แบบผลคนที่ได้ชนะเลยนะเรามีกดดันไหม
ไม่กดดันค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็แสดงความคือมีพี่ฟอร์ดด้วย แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่เก่งมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ คือคนที่ได้รางวัลชนะเนี่ยไม่เชื่อว่า ผ่านคณะกรรมการที่เก่งมาก ๆ จริง ๆใช่
งั้น
ตัวเราเองตัดสินใจยากไหมคะเห็นโจทย์อะไรอย่างนี้
ตัวใหม่เองใช่ไหมคะ
เห็นสภาพ
เห็นโจทย์แล้วอะไรอย่างงี้ผ้าไทย
อุ้ยไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนสวยสวยมากๆ
ไปเรา
ก็ไม่ยากค่ะ ก็ เดี๋ยวต้องไปเห็นของจริงอีกที แล้วก็ จะมาดูกันว่าถูกใจมากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ
พูดถึงชุดที่เราใส่บ้างนี่ก็ผ้าไทยเหมือนกันเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ คือใหม่อ่ะเป็นคนที่ได้ใส่ชุดผ้าไทยบ่อยมากค่ะ เล่นหนังเราก็เกี่ยวกับชุดผ้าไทยก็ใส่ชุดไทยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ใหม่รู้สึกว่าเวลาทุกครั้งที่ได้ใส่อ่ะ มันแตกต่างจากชุดปกติทั่วไปอ่ะหมายว่ามันสวยนะคะ สวยในใช่สวยในความเนี่ยแบบเป็นไทยของเราอะไรเงี้ย
เรียกว่าผ้าไทยเราก็มีเสน่ห์ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่แพ้ค่ะ
อืมอ่าใหม่คะ
ฝากติดตามเทปนี้รายการนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทอฟ้าผ้าไทยค่ะ ก็เป็น เทปสุดท้ายแล้วด้วยเป็น final ค่ะ แล้วก็มาให้กำลังใจดีไซเนอร์ของเราด้วยค่ะ
น้องใหม่
หน้าใหม่ของเรา
อ่า
ถามถึง
อ่า เอาเลย
เรื่องพี่เอเห็นได้ข่าวว่าเคลียร์กันแล้วอันนี้จริงหรือเปล่าคะน้องใหม่ไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วนอกรอบอะไรเงี้ย
อืม มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันแล้วนอกรอบหลังจากที่แบบเราไปศาลวันนั้น
ยังเลยค่ะยังทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
ยังไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยกันอย่างที่เป็นข่าวหลังจากที่ไปขึ้นศาลมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีการติดต่อมาไหมเอ่ย
ยังเลยค่ะ
ไม่มีเลย
แล้วทางเราได้
จ้ะ
ศาลบอกว่าจะนัดใหม่มีการนัดแล้วยังครับผม
ติดต่อ
ยังไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าต้องมีการนัดใหม่อยู่แล้วค่ะ
ตัวน้องใหม่เองได้แบบขอติดต่อพี่เอเข้าไปอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ยังเลยค่ะ ก็คือวันนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเสียดายที่พี่เขาไม่สะดวกก็เลยไม่ได้เจอกันวันนั้น
เรื่องมันเงียบไปหรือยังไงคะ
ก็คือ
ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะคะ
ก็เหมือนไว้รอเจอกันอีกทีที่ศาล
ใช
ศาลนัดอีก่ทีวันไหนอะคะไม่
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ตอนนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะน้องใหม่
วันนั้นน่ะลุ้นสุดแล้วนะ <laughs> เพราะวันนั้นเราไปก็คือเตรียมตัววันนั้นแล้วค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเพราะว่าเราเหมือนวันนั้นนะคะเป็นวันที่เราเตรียมตัวของเราใช่
นัดครั้งหน้าไปใช่ไหมคะเราไปเองใช่ไหมคะ
ก็ต้องดูว่าเราสะดวกไหมค่ะ
ถ้าได้เจอแบบพี่เออีกเราจะยังไงคะ
ขอ
เผชิญเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ก็คงปกติอะค่ะ
ส่วนตัวเราอยากให้จบยังไงเอ่ยจบสวยเกลีย
จบรอบหน้าเลยไหมอะไรอย่างงี้
ใหม่ก็อยากใหม่ก็เหมือนเดิมอะค่ะก็อยากให้ทุกอย่างมันจบเพราะว่าทำงานดีกว่าแล้วก็ move on ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติอะค่ะ
แต่ก็เหมือนบอกว่ามีคนบอกว่าพี่เอยังไม่ออกมาเพราะว่าเหมือนกำลังเตรียมหลักฐานเตรียมข้อมูลมาเหมือนแบบไฟกับเราแล้ว
ค่ะค่ะ
เรา
เรา
มีหวั่น
หวั่นไหมเหรอ ก็ ไม่นะคะก็วันนั้นเราก็ไปอ่ะ <laughs> วันนั้นเราก็ไปอะค่ะก็ คุณแม่ก็ คือใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็อยากให้ใหม่ไปอยากให้พูดคุยค่ะ
ตัวเราเองคิดว่าเรื่องมันยืดเยื้อเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่คิดเลยค่ะตอนนี้มันเหมือนพอเราเริ่มทำงานเยอะๆแล้วเรื่องมันเริ่มผ่านไปเยอะๆเรากลายเป็นว่า มันไม่ได้เครียดเหมือนตอนแรกๆแล้วอะไรเงี้ย
พอเขานิ่งเงียบไปเราแบบหายเครียดมากกว่าเดิมหรือว่าเครียดมากกว่าเดิม
มันก็เป็นติ่งอยู่ในใจว่า <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ใช่
แต่ตั้งแต่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกเครียดในการทำงานอะไรอย่างนี้
ไม่เลย happy ในการทำงานมันเหมือนก็มีความสุขนะแต่ทุกคนคงมองว่าใหม่แปลกทำไมใหม่ยังแบบอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่ที่จริงใหม่สบายมาก
แต่เป็นประสบการณ์ครั้งแรก
นะคะที่แบบว่ามีคนพี่เอเขาไปวัดเหมือนไปแก้เคล็ดอะไรสักอย่างเรากลัวว่าเขาแก้เคล็ดแบบว่าแก้เคล็ดชนะเราอะไรแบบนี้
อันนี้ไม่มีคอมเมนต์นะหมายว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีค่ะใหม่ก็ทำ
ในไอจีนี่ยังไม่โดนอะไรใช่ไหม
จ๋า โดนแฮ็กเหรอหรือยังไงไม่ <laughs> ไอจียังโอเคอยู่ค่ะก็ยังลงรูปเยอะอยู่มิสตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้าพันคอหนูยังลงรูปเยอะอยู่ ค่ะ
แฟนคลับให้กำลังใจ
ยังไงบ้าง
โอ้โหแฟนคลับน่ารักมากค่ะไม่ใช่แค่แฟนคลับอย่างเดียวนะทุกคนในวงการเลยค่ะก็เป็น พี่ๆที่รู้จักกันอะไรเงี้ยทุกคนให้กำลังใจเยอะมากก็ขอบคุณแฟนคลับตรงนี้นะคะขอบคุณแล้วตอนนี้น้องใหม่ไปไหนทุกคนก็แบบเป็นกำลังใจให้นะอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ <laughs> ค่ะ
คดีถ้าออกมาแบบไม่ตรงตามที่เราแบบหวังไว้เราที่เราแบบ
จะทำยังไง
เตรียมตัวเตรียมใจ
จะมีแผนสำรองอะไรไงไหมคะ
ก็ไม่ได้คิดถึงแผนสำรองอะค่ะก็แค่คิดแค่ว่าอยากจะ
ให้มันจบ
ประมาณนั้นนะคะไม่มีแผนสำรองไม่มีอะไรเลยแค่แบบ เราก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มเราก็เลยไม่อยาก ยังไงค่ะ
หลังจากไปศาลวันนั้นได้มีปรึกษาผู้ใหญ่ทางไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่าน้องใหม่ปรึกษาผู้ใหญ่ทุกฝ่ายแล้ว
ที่พี่เอเงียบไปคุณแม่
ก็คุณแม่ก็ตอนนี้ สภาพจิตใจดีขึ้นมากค่ะแล้วก็ ยังไงอะ สภาพจิตใจดีขึ้น
อืม
ดูแม่มีความสุขแม่มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะแม่หนูค่อนข้างดีขึ้นมากเลยค่ะตอนนี้
เรางงไหมคะว่าแบบอยู่ๆเขามาฟ้องเราแล้วอยู่ๆเขาก็หายไปเองไม่
ใช่ ไม่งงค่ะไม่งงไม่งงก็ไม่มี เหมือนปล่อยวางอะนะตอนเนี้ย
อือหืออืม
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดาวิกาขอการรูปหนึ่งนะหนึ่งสอง อุ้ยอุ้ยพี่เจ หัวเลย